สวัสดีค่ะ ทราย นางสาวศิรประภา ทวีวัฒนกูล ผู้เข้าประกวดขวัญใจงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายเลข หก จากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ เอ มีใครกำลังคิดถึงโมเมนต์ ได้ช็อปของดี ราคาโดนใจ แวะดูดวงปังๆ ชมการแสดงสุดอลัง แวะร้านดังเจ้าอร่อย สอยดาวลุ้นโชค หากใครกำลังคิดถึงโมเมนต์นี้อยู่แล้วแล้วก็ ไม่ต้องรออีกต่อไปค่ะ เพราะงานกาชาดปีนี้เขายกทุกอย่างมาไว้ที่นี่แล้ว บนแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เที่ยวกันได้เต็มที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ชม ช็อป แชร์ ตลอดทั้ง สิบสี่ วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม สถานการณ์แบบนี้เที่ยวอย่างปลอดภัยให้หายคิดถึง เปิดประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติในงานกาชาดออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเที่ยวแล้ว อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจทรายที่โซนขวัญใจงานกาชาดนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ทุกมิติประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติ